ตกลงจะหว่านวันไหนดีจ๊ะพ่อผู้ใหญ่
<laughs> แช่ข้าวไว้สองคืนแล้วแม่ เดี๋ยวต้องทิ้งไว้บ่มในกระสอบอีกสองวันรอให้รากมันโผล่นิดนึงก่อนนะ
<laughs>
พอดีพวกนั้นมันไถคาดทำเทือกเสร็จพอดีเลยจ้ะแม่ดอกไม้
จะเที่ยงแล้วน้ำหอมไปนาก่อนนะจ๊ะแม่
เดี๋ยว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 ก่อนลูกนี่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 เอาขนมไปก่อน เสร็จพอดีเลยจ้ะ
เฮ้ยขอบคุณจ้ะ อืมจะว่าไป พ่อเรานี่ก็ฉลาดนะจ๊ะแม่
อืมใช่สิผู้ใหญ่เข็มนะมองทะลุทุกเรื่องไปถึงดาวเสาร์แล้ว <laughs> แต่งลูกเขยเข้าบ้านทันเวลาทำนาพอดี
แถมยังเลือกพ่อผัวให้ฉันเป็นเซียนหวานข้าวเก่งประจำหมู่บ้านอีกด้วย
<laughs> นี่คงต้องประกาศให้ลูกค้ารู้ล่วงหน้าว่าปีนี้ฉันไม่รับจ้างใครทำนาแล้วเพราะต้องมาทำให้ลูกสะใภ้เจ้าเดียวคนเดียวนี่แหละ <laughs>
<laughs> ฉันไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
หรือพรหมขีดไว้ให้ใจเราห่างรักเราจึงจืดจางหมดสิ้นทางร้างไกล อยากให้โลกนี้มีแค่เราจะได้ไหมคู่กันตลอดไป รักไปตลอดกาล พระพรหมพยศพาเราแยกทางคลื่นลมจมอับปางเธอจึงลาร้างไป ได้โปรดเถิดนะคืนรักแท้มาได้ไหมพระพรหมโปรดอุ้มใจ ให้เขามาอยู่เคียง
มาจ้ะ
ความรัก ยากนักเกินห้ามข่มใจ
อ๋อ
เจ็บเหรอจ๊ะ
พี่ล้อเล่นจ้ะ
แค่เพียงให้เขามาเคียงชิด
พี่สมนึ ก
อ่านวดต่อ
อ่ะอ่ะนี่ตรงนี้ตรงนี้
ใจเราครองรักนิรันดร์
โอ้ สบายไหม <laughs>
พระพรหมขีดไว้ไป
หนักหนักกว่านี้อีกไหมจ๊ะ
อีกนิดนึงจ้ะ
ตามเส้นทางขอช่วยเปิดทางให้เธอคืนหวนมา
โอเคโอเคมา
ต่อเติมรักแท้คอยดูแลไม่จืดจางรักกันยังยืนนาน
ยอมลูกพี่แป้งก่อน
ตลอด
ลูกพี่
ไป
โอ้